ผ้าม่านหน้าต่างผืนละ เก้าสิบเก้า บาท สวยดีคุณภาพเยี่ยมมีอยู่จริง มาชมกันเลยค่ะ อยากรู้เรื่องผ้าม่าน สอบถามราคาผ้าม่าน ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับผ้าม่าน อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จอยจะมาแนะนำให้กับลูกค้าทุกท่านที่ตอนนี้กำลังมองหาผ้าม่านหน้าต่างนะคะ สวยๆ แต่ในราคาถูกค่ะ เป็นผ้าม่าน ยู วี นะคะ กันแดดได้ด้วย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันนี้จะแนะนำผ้าม่านกำมะหยี่ให้ดูกันก่อนนะคะ จะเป็นผ้าสองหน้าค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่ชอบผ้าสองหน้า สวยทั้งในบ้านและนอกบ้านนะคะ แนะนำตัววันนี้ได้เลยค่ะ มาอันแรกนะคะ ตัวนี้นะคะ พื้นจะเป็นสีครีมแบบนี้นะคะ ตัวลายดอกไม้จะปักเป็นสีน้ำตาลค่ะ เหมาะมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่แต่งบ้านเป็นสไตล์ไม้ หรือเป็นผนังสีขาวใช้ได้สวยเหมือนกันเลยนะคะ ตัดกันงดงามแน่นอนค่ะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลเนื้อเงาเงาแบบนี้ค่ะ แบบนี้จะเรียกว่าผ้าสองหน้านะคะจอยต้องแจ้งก่อนนะคะว่าตัวห่วงตาไก่ที่เจาะใส่ให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ทางร้านจะใส่ไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ แบบนี้กว้างหนึ่งเมตรค่ะ สูงหนึ่งเมตรสามสิบนะคะ ขนาดแบบนี้นะคะจะเหมาะสำหรับหน้าต่างกว้างหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรยี่สิบค่ะ ใส่สองผืนนะคะ แล้วก็ความสูงนะคะ ขอไม่เกินนะคะหนึ่งเมตรยี่สิบค่ะ ใส่ได้แน่นอนค่ะ ใช้สองผืนนะคะ สองผืนก็เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทเท่านั้นค่ะ นี่เลยนะคะ กันแดดได้ด้วยสวยด้วยราคาประหยัดค่ะ ตัวนี้นะคะมีเพียงม่านหน้าต่างเท่านั้นไม่มีผ้าม่านประตูนะคะ แล้วก็ไม่มีสายรัดเก็บผ้าม่านค่ะ แต่ละลายมีจำนวนจำกัดนะคะ ลูกค้าท่านไหนชอบลายไหนนะคะ แคปหน้าจอลายผ้าไว้เลยนะคะ และเดี๋ยวทักมาหาจอยได้สั่งซื้อทางออนไลน์ได้นะคะ มีจัดส่งทั่วประเทศค่ะ มาดูตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีเขียวนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ชอบผ้าม่านนะคะ แต่งบ้านเย็นตาสบายตานะคะ แนะนำสีเขียวเลย ตัวนี้นะคะเหมาะกับการแต่งบ้านสีขาวนะคะ ถ้าผ้าม่านเอ่อถ้าบ้านนะคะเป็นแบบสีไม้ ลามิเนตหรือไม้เข้มใช้สีเขียวแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ตัวพื้นจะออกเป็นสีครีมเหลืองๆนะคะ ดอกไม้เป็นสีเขียวค่ะ ตัวด้านหน้านะคะในบ้านจะเป็นกำมะหยี่ ด้านหลังหันออกนอกบ้านจะเป็นเนื้อผ้าเงาแบบนี้สีเขียวนะคะ สวยงามมากๆค่ะ นำไปแต่งบ้านไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เนื้อผ้าหนานะคะ กันแดดได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ การตัดเย็บเรียบร้อยดีค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าเอ๊ะเย็บมาไม่ดีหรือเปล่าถึงขายราคาถูก เป็นผ้าตัดสต็อกนะคะ คือผ้าหมดแล้วหมดเลยค่ะ อย่างที่แจ้งไว้ชอบลายไหนทักมานะคะ แคปหน้าจอลายผ้าไว้นะคะ เพราะว่าเรามีจำนวนจำกัดค่ะ ผ้าจะเหลือไม่มากนะคะ ตัวต่อไปตัวนี้เป็นสีแดงค่ะ สวยงามมากๆค่ะ พื้นจะออกเป็นสีเหลืองครีมแบบนี้นะคะ ตัวดอกไม้จะเป็นดอกไม้ใหญ่สีแดงค่ะ แบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่แต่งบ้านสีขาวนะคะ ใช้เฟอร์สีเข้ม และเอาผ้าม่านสีแดงไปตัดแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆค่ะ หรือจะแต่งบ้านสไตล์ไม้เข้มนะคะ ได้หมดเลยใช้สีแดงไปตัดแบบนี้นะคะ มีความโดดเด่น ผ้าม่านนะคะ เป็นส่วนหนึ่งในการตกแต่งบ้านทำให้บ้านเราดูสวยดูแพงนะคะ แต่ว่าเราซื้อได้ในราคาประหยัดที่ไม่แพงเลยค่ะ ตัวผ้าม่านหน้าต่างอย่างที่แจ้งไว้นะคะ กว้าง หนึ่ง เมตร สูง หนึ่งเมตรสามสิบ จอยขอย้ำนะคะ ใช้กับผ้าม่านหน้าต่างที่กว้าง หนึ่ง เมตร ถึง หนึ่ง เมตรยี่สิบ นำไปใส่สองผืนจะได้สวยเลยนะคะ ถ้ากว้างมากกว่านี้ใส่ได้ไหมใส่ได้ แต่ต้องแจ้งก่อนว่าลอนผ้ามันก็จะเริ่มตึงขึ้นนะคะ ผ้ามันก็จะดูห่างๆกันนิดนึงนะคะ นี่นะคะจะเห็นได้เลยว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ ผ้าม่านทุกอันนะคะ โดยปกติก่อนจอยจัดส่งจอยจะเช็คให้หมดเลยนะคะ ไม่ใช่ผ้ามีตำหนิผ้าไม่ขาดแน่นอนนะคะ วางใจได้ค่ะ ลายสุดท้ายสีสุดท้ายนะคะ จะเป็นตัวสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ แต่ตัวพื้นนะคะจะออกเป็นสีเทาๆหน่อยนะคะ ตัวดอกไม้เป็นสีน้ำตาลค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นสีน้ำตาลเหมือนกันค่ะ สวยงามมากค่ะ ทั้งในบ้านนอกบ้านนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ชอบหลายสีนะคะ สามารถแบ่งตามห้องได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นนะคะว่าทั้งหลังจะต้องเป็นผ้าม่านสีเดียวกัน ทั้งหลังอะนะคะ เพราะในบ้านเรานะคะจะมีทั้งห้องรับแขก ห้องพระ ห้องนอน แล้วก็บางทีมีห้องครัวนะคะ คุณลูกค้าสามารถแบ่งได้เลยตามความต้องการค่ะ และก็ตามความพอใจของผู้พักอาศัยนะคะ เพราะอย่างลูกค้าบางท่านอาจจะมีลูกสาว ลูกสาวอาจจะชอบสีแดงหรือสีเขียว ตกแต่งห้องนอนของเขาอะนะคะ สามารถใช้ได้ ส่วนห้องโถงถ้าเราเน้นเรียบๆหรูๆหน่อยเราก็เลือกผ้าม่านสีน้ำตาลนะคะ ห้องครัวถ้าลูกค้าท่านไหนจะใช้ผ้าม่าน จอยแนะนำนิดนึงนะคะ ขอเป็นห้องครัวที่เราไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ หรือทำง่ายๆนะคะ อย่างเช่นใช้ไมโครเวฟ หรือกระทะที่ไม่ได้ทำอะไรที่กลิ่นแรงมากนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวกลิ่นของอาหารจะไปติดที่ผ้าม่านนะคะ ถ้าไม่ได้ใช้อะไรมากมายก็คือผ้าม่านแบบนี้ติดห้องครัวได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจลายไหนนะคะ สามารถโทรมาสอบถามจอยได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า แปด สี่ ห้า นะคะ เซฟเบอร์นี้ไว้ได้เลยนะคะ ทักไลน์มาสอบถามได้เลยว่าสนใจผ้าม่านหน้าต่างผืนละ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ แคปหน้าจอลายผ้าลายไหนไม่ถูกต้องทำไม่ได้ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะ แค่แจ้งจอยว่าชอบผ้าม่านหน้าต่างผืนละ เก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวจอยส่งลายผ้าให้ดูกันได้อีกครั้งนะคะ จัดส่งทั่วประเทศเลยค่ะ จัดส่งกับเคอรี่นะคะ ได้รับของแน่นอนรับประกันค่ะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้จอยด้วยนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ติดตามกันด้วยนะคะ มีอะไรดีๆนะคะผ้าม่านราคาถูกราคาประหยัดนะคะ เทคนิคดีๆ จอยแนะนำให้รู้ก่อนใครแน่นอน อย่าลืมเปิดกระดิ่งนะคะ กดกันมานะคะ มีคลิปใหม่ๆได้ยินเสียงเตือนก่อนใครแน่นอนค่ะ วันนี้จอยลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามค่ะ